วันนี้มาพบกับ เอส ยู วี Premium นั่นก็คือ Mazda CX ห้า สองจุดศูนย์ SP ปี สองพันสิบแปด ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และคันนี้นะคะก็มาในการออกแบบนิยามที่ว่า less is more นะคะนั่นก็คือน้อยแต่มาก ให้ความสุขุมนุ่มลึกเรียบหรู แต่แฝงไปด้วยความสปอร์ตค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ของเขาก็อัจฉริยะ มาพร้อมกับ เจ วี ซี Plus นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีรุ่นใหม่ของ Mazda นั่นก็คือ Skyactiv นั่นเองค่ะ
โอ้โห สุดยอดกันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ดีไซน์ก็ไม่เหมือนใครล้ำหน้ามากๆ มาด้วยกระจังหน้าสามมิติพร้อมโลโก้ Mazda ค่ะ
ไฟหน้าของเขานะคะออกแบบมาในรูปแบบของตาเสือนะคะ ให้ความรู้สึกทะมัดทะแมงเป็นไฮโดรเจนโปรเจคเตอร์นั่นเองค่ะ
คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ Direct Injection ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า สองพัน ซีซี ค่ะ มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วนะคะ เป็นยางมิชลิน Pilot Sport ที่ใช้ในรถยนต์ เอส ยู วี เท่านั้นค่ะ
และสีของเขานะคะเป็นสีพิเศษค่ะ เวลาที่อยู่ในที่สว่างๆนะคะของเขาจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แต่พออยู่ในที่มืดค่ะ ก็จะออกมาเป็นสีกรมมืดๆแบบนี้ แต่ว่าแฝงไปด้วยเกรดนะคะ ความสวยงามวิ้งๆแบบนี้เลย
ในเนื้อสีของเขานะคะ มีความพิเศษมากๆ ถ้าคนไหนได้สัมผัสกันจริงๆ บอกเลยค่ะว่าต้องหลงใหลในเนื้อสีนี้มากๆเลย
ความพิเศษของเขาก็ต้องเพิ่มเงินด้วยใช่ไหมคะ
โอ้โหแน่นอนค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันดีกว่าค่ะ
เชิญค่ะ ในส่วนบอดี้ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีความโค้งมนตอบรับกับตัวรถได้ดี แล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ส่วนบนสุดของเขานะคะ มาพร้อมกับครีบฉลามเพิ่มความสปอร์ต ส่วนด้านล่างลงมาถัดกันก็จะเป็นสปอยเลอร์เก๋ๆพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ความสปอร์ตยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เขายังมีท่อไอเสียนะคะ ท่อคู่มาแบบสปอร์ตค่ะ ปลายท่อนะคะเป็นอลูมิเนียมค่ะ
โอ้โห โดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะคะ ในส่วนของฝาท้ายของเขานะคะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะคะ สามารถ control จากตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือผ่านกุญแจรีโมทของเรานี้ก็ได้นะคะ แค่กดทิ้งไว้ สาม วิเท่านั้นค่ะ
อ่า
ฝาท้ายก็จะเปิดอัตโนมัติเลยนี่นะคะ
โอ้โห
ฝาท้ายของเขาก็ยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังถอยจอดให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ดูสิคะ ด้านหลังกว้างขวางมากๆนะคะ สามารถที่จะบรรจุสัมภาระได้เยอะมากๆเลยแถมนะคะ บริเวณเบาะด้านหลังยังสามารถพับเก็บได้ด้วยเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนั่นเอง
โอ้โหสุดยอดกันไปเลยนะคะ และที่สำคัญตรงนี้ที่คั่นสัมภาระก็ยังมีให้เราเพิ่มเติมนะคะ นี้เลย ทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์เพราะว่าเจ้าของเดิมคือดูแลดีมากๆเลยนะคะ ที่คั่นสัมภาระนี่ก็มีประโยชน์มากมายนะคะ เพื่อว่าไม่ให้สัมภาระของเรากระเด็นกระดอน แล้วก็ปิดบังสายตาจากคนด้านนอกนั่นเองนะคะ
มาดูการออกแบบภายในกันบ้างค่ะ ต้องบอกเลยว่าเขาออกแบบมาด้วยความสปอร์ตหรูหรามากๆนะคะ
สุดยอด
อ่าดูสิคะมีตัดลายไม้นะคะ แล้วก็แถบโครเมียมสีเงินด้วยนะคะ วัสดุตรงนี้นะคะ เป็นวัสดุ soft touch ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นวัสดุ soft touch แบบพรีเมียมที่เขาใช้กันในรถยุโรปราคาแพงๆค่ะ
สุดยอดของความหรูหราเลยนะคะ อย่างพวงมาลัยของน้องกิฟนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หุ้มหนังสามก้านสลับด้วยโครเมียมสีเงินเพิ่มความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ฝั่งฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะคะ ส่วนฝั่งขวาของกิฟนะคะ ก็จะเป็น cruise control ระบบควบคุมความเร็วนั่นเองค่ะ สามารถเซตระดับต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะคะ ออกแบบมาสะดวกสบายให้กับคนขับอย่างเราๆนะคะ ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนนั่นเองนะคะ ในส่วนของฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะมีปุ่มต่างๆ อีกประมาณ สี่ ปุ่มเลยนะคะ เป็นระบบความปลอดภัยของเขานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ i-STOP นะคะ i-STOP นี่ก็เป็นเทคโนโลยีหนึ่งเดียวของ Mazda นะคะ และถัดกันมาก็จะเป็นการแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ที่ ซี เอส เนี่ยก็คือเป็นระบบป้องกันการลื่นไถลของรถนะคะ เวลาเกิดทัศนวิสัยที่ไม่ดีฝนตกหรือถนนลื่นอะไรแบบนี้ตรงนี้จะช่วยได้เยอะมากๆ และอยู่ฝั่งขวามือใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น parking sensor ด้วยค่ะ
ค่ะมาดูในส่วนของเกียร์บ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ แล้วก็สามารถที่จะปรับ manual ได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบความเร้าใจนะคะ ก็สามารถที่จะปรับโหมดสปอร์ตได้เช่นกันค่ะ นี่ค่ะ กดตรงปุ่มนี้เลย แล้วก็ในส่วนของ Entertainment นะคะ Mazda เขายกปุ่ม Control มาไว้ตรงบริเวณคอนโซลด้านหน้านะคะ เพื่อให้เราสามารถที่จะควบคุมได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Android Auto หรือ Apple CarPlay ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เช่นกันค่ะ
พุทคาเพนั่นเองค่ะ
นี่ค่ะง่ายมากๆเลย
อย่างเบรกมือนะคะ ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับตรงปุ่มตรงนี้นะคะ auto brake hold นั่นเองนะคะ สิ่งที่กิฟชอบมากๆ นั่นก็คือเครื่องเสียงของเขานั่นเองนะคะ
ค่ะ โอ้โห
นั่นก็คือ Bose ค่ะจัดให้ทั้งแบบสิบตัวเลยนะคะ
อ๋อ
รับประกันว่าในการเดินทางครั้งนี้ต้องมีความสนุกความบันเทิงตลอดการเดินทางแน่นอนค่ะพี่
กระหึ่มกึกก้องแน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนไกลๆเพียงแค่คุณเปิดเครื่องเสียง Bose นะโหรับรองได้ว่าเพลิดเพลินแน่นอนค่ะ
ทำให้คุณมีความสุขกับการเดินทางระยะยาวๆได้สบายเลยค่ะ
มาดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะ คันนี้เนาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ตรงในส่วนของผู้นั่งผู้โดยสารเนี่ยก็สามารถที่จะปรับได้ถึงแปดทิศทางค่ะ
ในส่วนของกิฟนะคะ ก็ปรับได้แปดทิศทางเหมือนกันค่ะ พร้อม memory ได้สองระดับ และที่สำคัญนะคะ ยังมีที่หนุนหลังเป็น lumbar support ให้กับเราด้วยนะคะ เหมือนเรานั่งเบาะนวดในร้านนะคะ ก็คือแบบสบายๆมากๆเลยอ่ะ คือทำให้เราผ่อนคลายเวลาเรานั่งเบาะตัวนี้
ก็ในส่วนของเบาะนี่นะคะ ก็เป็นมีปีกโอบรับกับลำตัวของเรานะคะ ให้ความรู้สึกอกกระชับนะคะ เวลาที่เรานั่งไปเนี่ยก็รู้สึกสบายค่ะ ไม่ไม่โคลงเคลงอ่า
ใช่ ก็คือช่วยให้การทรงตัวของเราได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
แหมพูดขนาดนี้แล้วนะคะ ใครที่สนใจต้องรีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันแล้วล่ะค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถมาชมรถคันจริงๆได้ที่โชว์รูม OPENROAD THAILAND นะคะ โชว์รูมของเราอยู่ถนนกาญจนาภิเษกค่ะ มาไม่ถูกยังไงโทรหาน้องกิ๊ฟได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ